ไม่ลืมจริงๆนะคำพี่หมอปอเนี่ยบางครั้งท้อถอยเนี่ย หวนไปคิดเลยนะ บอกตรงๆคิดถึงพี่หมอปอ คำเนี้ย ไม่มีใครสามารถพูดเตือนสติได้อย่างพี่หมอปอเนาะ เอ้าใครก็สิอ่านอีกจักหน่อยกันเนาะเอ้า คือดับไปชื่อๆแล้วฮะเนี่ย นี่มัน แบตเบิดก็ด้วยเนี่ย สวัสดีค่ะสิบสี่ท่าน จิตภากราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ สิบสี่ท่านสิบยี่สิบหก เลิฟขอบคุณมากมายค่ะ ว้ายแต่นี่ละนี่ละมันก็เป็นตาให้เขาว่าเนาะ ก็ไม่โกรธไม่น้อยหรอกเนาะ ที่น้องๆท่านที่เคยว่าผมไม่น้อยไม่โกรธหรอกมันก็เป็นเรื่องจริง เอาไหมเอาไหมเอาอีกกันไหม เอาบ่แม่นดิ้นไปหา หมูละจิ เว้ยอันใดก็เพราะอันนั้นเนาะ โอ้อันนี้อันปิดแข็ง รถแข็งไว้จะมาขึ้นเนี่ยเอาขึ้นก่อนเพราะว่ามันบ่เห็นเนาะ นั่นก็ปัญหา ที่เขาไปขึ้นไล่ว่ามันก็ถูกเขานั่นแหละ โอ้อีหยังเนาะโอ้ แต่ก็ไม่สมควรไง มันเหมือนเอ่อประจานไง ประจานทางสื่อเลยเนี่ยว่าว่ากันง่ายๆเคยเล่าให้น้องเอียนฟังอยู่ เอ้า โอ้ยบ่ทันการนี่บ่ได้อีหยังเลย โอ้ บกพร่องบกพร่อง พี่สันธนีหัวใจกดกอดสามดวงขอบคุณค่ะ น้องเอ็นว่าอะไรเนาะ ย่า ย่า อย่างไง เฮ้ยแต่อ่านบ่ออกนะย่าขา วันนี้ ทำอะไรคะเมนู โอ้คุณย่าเหลียวมาบอก แม่นบ่น้องแอน คุณย่าเหลียวค่ะสวัสดีค่ะ จิตภากราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะจากมาบ่มาล่ะคำว่าคุณย่าขาเนี่ยนี่ผู้เดียวนี่แหละ กับเอ่อคุณย่าพาดู แฟมิลี่เนี่ยแต่คุณย่าพาดูแฟมิลี่ไม่ได้ทำกับข้าวนี่นะ เนี่ยคำว่าเมนูนี่คุณย่าเหลียวน่ะอ๋อถ้าถ้าผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยค่ะเดี๋ยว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 เว้ยจริงๆข้อยก็อยากอ่านอยู่เนาะพี่ๆน้องๆถ้าข้อยสายตาดีคือหมู่นี่อันสะกดหนังสืออันอ่านบ่ออกนี่ก็สิบ่ปานใดเดะเนาะอันใดอ่านบ่ออกเฮาก็ว่าอ่านบ่ออกเนาะอันนี้มองบ่ค่อยเห็นเลยนี่แหมเนี่ยคุณยายนินก็ยังอยู่ขอบคุณหลายๆค่ะคุณยายนินนี่อีหยังนี่เนี่ยโอ้ยเนี่ยใกล้ๆอันโอ้ยสิแม่นคุณย่าเหลียวบ่ยังบ่ได้เห็นชัดแท้เด้อน้องแอนโอ้ยสายตาดิแม่พี่สุรวิทย์น้องแอนโมโหมากเลยค่ะอีหยังนะกูคุยเดี๋ยวอีหยังเนี่ยไลฟ์จบพอดีเฮ้ยโมโหอันพี่จีเกมันบ่เห็นอีหลีเนี่ยมื้อเนี่ยน้องแอนว่างหันกันเว้าผู้เดียวเละๆทักไปอยู่หั่นล่ะเว้าไปอยู่น่ะเอ้าบ่ได้เปิดไมค์อีกคั่นเนี่ยปิดเสียงไว้ว่าจะปิดน้ำใดเอามือก็ได้ไลฟ์นี้ถือว่าไลฟ์มาราธอนเอ้ยเนาะเนาะน้องแอนใจเย็นๆใจเย็นๆนะพี่จีจะร้องเพลงให้ฟังเด้อ